สวัสดีครับ กลับมาเจาะลึกเรื่องราวกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะคุยกันถึงเอ่อโศกนาฏกรรมใหญ่ครั้งหนึ่งที่หลายคนยังจำได้ดีเลย เหตุการณ์ไฟไหม้ที่ซานติก้าผับนะครับ คืนสิ้นปี สามสิบเอ็ด ธันวาคม ห้าสิบเอ็ด ต่อเช้าวันที่ หนึ่ง มกราคม ห้าสิบสอง ที่เอกมัย
ค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่เอ่อรุนแรงมากจริง ๆ นะคะ มีคนเสียชีวิต อืม ประมาณ หกสิบหก หกสิบเจ็ด คนได้ แล้วก็บาดเจ็บอีกเยอะมาก สองร้อย กว่าคนเลย ในนั้นก็สาหัสตั้ง สี่สิบห้า คนเนี่ยค่ะ
โหตัวเลขเยอะมากจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่คนไทย มีชาวต่างชาติด้วย สิงคโปร์ ญี่ปุ่น ซูดาน ลูกครึ่งก็มีค่ะ คนเจ็บก็มาจากหลายประเทศเลย
ความสูญเสียมหาศาลเลยนะครับ วันนี้เรามีข้อมูลจากหลาย ๆ ที่เลย ทั้งข่าว ทั้งคำให้การคนที่รอดมาได้ รายละเอียดตึก ผลทางกฎหมายต่างๆ เราจะมาลองดูกันนะครับว่า เอ๊ะ สาเหตุจริง ๆ มันคืออะไรกันแน่ และทำไมทำไมมันถึงเสียหายรุนแรงขนาดนั้น แล้วเราได้บทเรียนอะไรจากเรื่องนี้บ้าง
ค่ะ เป้าหมายเราก็คืออยากจะรวบรวมข้อมูลทั้งหมดมาประติดประต่อให้เห็นภาพรวมชัดๆนะคะว่าปัจจัยอะไรบ้างที่มันนำไปสู่เหตุการณ์น่าเศร้าครั้งนี้
ครับ เริ่มกันที่บรรยากาศคืนนั้นเลยดีกว่า สามสิบเอ็ด ธันวาห้าสิบเอ็ด คืนนั้นซานติก้าเขาจัดงานใหญ่ชื่อ Goodbye Santika สองพันเก้า เพราะว่าเป็นคืนสุดท้ายพอดีก่อนร้านจะหมดสัญญาเช่า ศิลปินก็ดัง ๆ ทั้งนั้นเลย มีโจอี้บอย มีดีเจ
ใช่ค่ะ คืนนั้นเลยพิเศษมากๆ เป็นทั้งคืนส่งท้ายร้าน คืนเขาดาวน์ด้วย คนก็เลยแบบแห่กันไปเยอะมากเลยค่ะ เขาว่ากันว่ามีคนมาเป็นพันเลยนะ เกินเกินที่ผับจริง ๆ จะรับไหว ไปเยอะเลย ที่ประเมินไว้แค่ราวๆห้าร้อยคนเอง
พันกว่าคนในพื้นที่ ห้าร้อย คน โห
ค่ะ ข้างในนี่ไม่ว่าจะชั้นหนึ่งชั้นสองบันไดคือแน่นไปหมดเลยค่ะ
แล้วเรื่องร้ายก็เกิดขึ้นตอนประมาณเอ่อเที่ยงคืนครึ่งเกือบเกือบตีหนึ่งของวันที่หนึ่งมกราจู่ๆก็มีประกายไฟแล้วก็ลามเร็วมากบริเวณเพดานใกล้ๆเวทีสูงๆหน่อย ประมาณ ห้า เมตร
ค่ะ แล้วจุดที่น่ากลัวคือตอนแรกเลยเนี่ย คนเยอะมากที่เข้าใจผิดคิดว่าเป็นเอฟเฟกต์การแสดง
อืม
เหมือนมีคนตะโกนบอกกันด้วยซ้ำว่าแบบ เอ้ยเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์อะไรแบบนี้
เอ้า ก็เสียเวลาหนีไปเลยสิครับตอนนั้น
ใช่ค่ะ คือ คือมันเสียเวลาตรงนั้นไปเยอะเลย แล้วพอรู้ตัวไฟมันก็มันก็ลามไปทั่วแล้ว
พอรู้ว่าเป็นไฟไหม้จริง สถานการณ์ก็คงแย่ลงเร็วมาก ไฟฟ้าดับอีก
ค่ะ ดับสนิทเลย แล้วข้างในก็มืดไปหมดไฟก็ลามเร็วมาก เพราะว่าวัสดุตกแต่งอย่างผนังโฟมเนี่ย โอ้โห เชื้อเพลิงชั้นดีเลย
และยังมีเหล้ามีแอลกอฮอล์อีกเพียบเลยในร้าน
ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนมีรายงานด้วยว่าโครงสร้างชั้นสองบางส่วนมันมันทรุดตัวถล่มลงมาอีก
โห แล้วการหนีออกมาล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง
ยากมากค่ะ ยากมากจริง ๆ คนส่วนใหญ่ก็จะพยายามพยายามไปออกประตูหน้าประตูหลักที่เข้ามา
ซึ่งซึ่งมันก็ไม่ได้กว้างมากใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ กว้างแค่ประมาณ สองจุดห้า เมตรเอง แล้วยังเป็นทางโค้งๆอีก ไม่ใช่ทางตรง
นึกภาพออกเลย คนเป็นพันพยายามจะออกประตูนั้นพร้อมกัน
ๆ ค่ะ มันก็เลยเกิดสภาพแบบคอขวดเลย คนออกันอยู่ตรงนั้นขยับแทบไม่ได้เลยค่ะ
และทางออกอื่นๆล่ะครับ มีไหม หรือคนไม่รู้กัน
คือปัญหามันเหมือนจะมีหลายอย่างเลยค่ะ ทั้งคนส่วนใหญ่อาจจะไม่รู้ว่ามีทางออกอื่น หรือทางออกฉุกเฉินจริง ๆ มันมีน้อยมากๆ อาจจะแค่สองทางเอง
แค่สองทาง
ค่ะ แล้วที่แย่กว่านั้นคือ มีคนบอกว่าประตูหนีไฟบางบานเหมือนจะเอ่อล็อกไว้ หรือไม่ก็มีเหล็กดัดติดจากข้างนอกอีกที
ล็อกประตูหนีไฟ ติดเหล็กดัดนี่มัน
ค่ะ ก็คือใช้งานไม่ได้เลย ในเวลาที่ต้องการที่สุด
โอ้โห มีหน้าล่ะครับ ความสูญเสียถึงได้เยอะขนาดนี้
ค่ะ ผลที่ตามมาคือ ความโกลาหลแตกตื่นสุดๆเลยค่ะ คนก็เบียดกันเหยียบกันล้มทับกันไปหมด คนที่ล้มไปแล้วเนี่ยแทบจะลุกไม่ได้เลย เพราะข้างหลังก็ดันมาเรื่อยๆ ถูกเหยียบซ้ำอีก
นึกภาพแล้วสลดใจจริง ๆ ครับ มีคนเสียชีวิตทั้งจากควัน จากไฟคลอก แล้วก็จากการถูกเหยียบ
ใช่ค่ะ เป็นโศกนาฏกรรมที่ที่น่าเศร้ามากจริง ๆ
ครับ พอรู้แล้วว่ามันโกลาหลอุปสรรคมันเยอะขนาดนี้คำถามต่อมาคือ แล้วไฟมันเริ่มจากอะไรกันแน่ ต้นเพลิงจริง ๆ ตอนแรกเลยตำรวจก็สงสัยเรื่องพลุกระดาษไฟเย็น อะไรพวกนี้ใช่ไหมครับ ที่อาจจะแจกแจกกันแล้วไปติดสปอตไลท์
ใช่ค่ะ ตอนแรกเลยพุ่งเป้าไปทางนั้น ก็เลยมีการตั้งข้อหากับนักร้องนำวงเบิร์นด้วยซ้ำ เพราะเป็นวงที่เล่นก่อนเกิดเหตุไว้พอดี
วงเบิร์น ชื่อวงก็นะ
ค่ะ ก็มีความเชื่อมโยงกันไป แต่ว่า
แต่ว่ามันมีหลักฐานใหม่เข้ามาเปลี่ยนรูปคดีเลย
ใช่ค่ะ พอทางสถาบันนิติวิทยาศาสตร์เขาเข้าไปตรวจที่เกิดเหตุละเอียดละเอียดเนี่ยเขาเจอหลักฐานชิ้นสำคัญมาก
คืออะไรครับหลักฐานชิ้นนั้น
เป็นภาพจากกล้องค่ะ แต่แต่ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นกล้องใครนะคะ อาจจะเป็นกล้องนักท่องเที่ยวที่ตกอยู่ หรือกล้องวงจรปิดของร้านเอง แต่ภาพที่ได้มาเนี่ยมันมันชัดเลยว่าไม่ใช่พลุหรือไม่ใช่ไฟเย็น
อ้าว งั้นที่สงสัยนักร้องวงเบิร์นตอนแรกก็คือ ผิดประเด็นไปเลย
ใช่ค่ะ กลายเป็นว่าผิดประเด็นไปเลย
แล้วจริง ๆ มันคืออะไรครับ จากภาพในกล้อง
ภาพมันโชว์ให้เห็นเลยค่ะ ว่าหลังจากนักร้องนำวงเบิร์นเนี่ยเขาร้องเสร็จเดินลงข้างเวทีไปแล้วนะ ก็มีการจุด Special Effect ขึ้นมากลางเวทีเลย ลักษณะมันคล้ายๆโอ่งพ่นไฟอะไรแบบนั้นค่ะ
อ๋อ เอฟเฟกต์ประกอบการแสดง
ใช่ค่ะ น่าจะเตรียมไว้สำหรับโชว์ต่อไป แล้วพอเอฟเฟกต์ตัวนี้ทำงานแป๊บเดียวเท่านั้นแหละค่ะ ไฟก็ลุกพรึบขึ้นมาเลยตรงเพดานเหนือเวที
ชัดเลย แปลว่าต้นตอจริง ๆ คือไอ้เจ้า Special Effect นี่เอง อาจจะตัวมันเองมีปัญหาหรือระบบไฟมันขัดข้อง
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า ไม่ใช่พลุอย่างที่เข้าใจกันตอนแรก
หลักฐานจากกล้องนี่สำคัญมากเลยนะครับ ทั้งชี้สาเหตุแล้วก็ช่วยให้นักร้องนำวงเบิร์นเขาพ้นข้อกล่าวหาด้วย
ถูกต้องค่ะ ถือว่าคลายปมสำคัญไปได้เปลาะหนึ่งเลย
โอเคครับ พอรู้สาเหตุแล้วว่ามาจากเอฟเฟกต์บนเวทีคำถามใหญ่ต่อมาคือทำไม ทำไมไฟมันลามเร็ว และทำไมคนถึงเสียชีวิตเยอะขนาดนั้น ปัญหาอยู่ที่ตัวตึก ระบบความปลอดภัยแน่
ใช่เลยค่ะ ตัวอาคารซานติก้าเนี่ยเป็นตึก สาม ชั้นนะคะ มีชั้น หนึ่ง ชั้น สอง แล้วก็มีชั้นใต้ดินอีก พื้นที่รวมๆก็ประมาณ ห้าร้อย ตารางเมตร แต่แต่ก็มีข้อมูลบางที่บอกว่าเคยเคลมว่าจุคนได้ถึง สองพัน คนเลยนะ
ๆ สองพัน กับพื้นที่ ห้าร้อย ตารางเมตร มันดูขัดขัดๆกันมากเลยนะครับ กับที่ประเมินว่ารับได้แค่ ห้าร้อย คน
นั่นนะสิคะ แล้วการตกแต่งข้างในก็เน้นผนังปูนทึบๆ มีเล่นระดับพื้น มีบันไดเยอะหลายจุด แล้วบางทีก็ชันด้วยค่ะ มันค่อนข้างซับซ้อน
แค่ฟังก็รู้สึกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นตอนมืดๆนี่ หลงทางกันง่าย ๆ เลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วปัญหาพื้นฐานมาก ๆ ที่เจอคือ
คืออะไรครับ
ไม่มีแผนผังอาคารหรือป้ายบอกทางหนีไฟที่ชัดเจนเพียงพอเลย
ไม่มีป้ายบอกทางหนีไฟ
ค่ะ แล้วก็ไม่มีไฟฉุกเฉินด้วย พอไฟหลักดับก็คือมืดสนิทเลย
โอ้โห นี่สถานบันเทิงใหญ่นะครับเนี่ย
ค่ะ แล้วประตูหนีไฟอย่างที่คุยกันคือ มันน้อยเกินไป แล้วยังอาจจะถูกล็อก ถูกขวางหรือติดเหล็กดัดอีกต่างหาก
สรุปคือมีก็เหมือนไม่มี
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้วยังไม่นับเรื่องวัสดุตกแต่งภายในอีก อย่างที่บอกคือใช้โฟมเยอะมาก
ซึ่งติดไฟง่าย ควันพิษเยอะ
ถูกต้องค่ะ แล้วยังปล่อยให้คนเข้ามาเกิน เกินความจุที่ปลอดภัยไปตั้งหลายเท่าตัว
โอ้โห ฟังดูแล้วมันเหมือนหายนะที่รอวันเกิดเลยนะครับ ปัจจัยเสี่ยงมันเยอะไปหมด
พอเกิดประกายไฟขึ้นมานิดเดียว มันก็เลยลุกลามจนกลายเป็นโศกนาฏกรรมใหญ่โตขนาดนี้มันคือผลของการละเลยเรื่องความปลอดภัยขั้นพื้นฐานจริง ๆ ค่ะ
น่าเศร้ามากครับที่เรื่องพื้นฐานแบบนี้ถูกมองข้ามไป ทีนี้อยากลองฟังเสียงจากคนที่เขาอยู่ในเหตุการณ์จริง ๆ บ้างครับ มีข้อมูลจากคุณสุพัฒน์ศรีแจ่มหนึ่งในผู้รอดชีวิต
ค่ะ คุณสุพัฒน์นี่คือได้รับบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะ มีแผลไฟไหม้รุนแรง สาม จุดใหญ่ ๆ ที่แขน คอ แล้วก็หลัง ต้องอยู่ ไอ ซี ยู เป็นเดือนเลยค่ะ แล้วก็ต้องพักฟื้นต่อที่บ้านอีก สามถึงสี่ เดือน
โห หนักมากนะครับนั่น
หนักมากค่ะ แล้วผลระยะยาวไม่ใช่แค่แผลเป็นนะคะ คือต้องดูแลผิวหนังตรงนั้นเป็นพิเศษไปอีกเป็นปีเลย เพื่อป้องกันเอ่อความเสี่ยงเรื่องมะเร็งผิวหนังด้วย
โห ทั้งทางกายและทางใจแหละครับ เป็นยังไงบ้าง
คุณสุพัฒน์เขาเล่าว่า แม้เวลาจะผ่านมาเป็น สิบ ปีแล้วเนี่ย เหตุการณ์คืนนั้นมันก็ยังยังฝังใจอยู่ค่ะ เขายังสะเทือนใจอยู่เลย แล้วก็จะรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจ เวลาต้องไปอยู่ในที่ที่คนเยอะๆ แน่น ๆ อย่างห้างสรรพสินค้าอะไรแบบนี้
เข้าใจเลยครับ มันเป็นแผลในใจที่ลบยากจริง ๆ แล้วเรื่องการเยียวยาช่วยเหลือล่ะครับ เขาได้รับอะไรบ้างไหมครับ
อันเนี้ยน่าเสียใจค่ะ คือคุณสุพัฒน์เขาบอกว่าเขากับผู้เสียหายคนอื่นๆ เนี่ย พยายามสู้คดีเรียกร้องค่าเสียหายกันมานานมาก หกถึงเจ็ด ปีเลยนะคะ แต่สุดท้ายก็เหมือนจะไม่ได้รับการเยียวยาที่เป็นรูปธรรมเท่าไหร่ เพราะมันซับซ้อนเรื่องหาคนรับผิดชอบจริง ๆ แล้วก็มีข่าวว่าเจ้าของผับตัวจริงก็หายตัวไปเลยหลังเกิดเรื่อง
อ้าว หายไปเลยเหรอครับ
ค่ะ มีแค่ช่วงแรก ๆ ที่เหมือนจะติดต่อมาแสดงความเสียใจแค่นั้นเอง
โห ฟังแล้วทั้งสงสารทั้งหดหู่เลยนะครับ เจ็บตัวเจ็บใจแล้วยังไม่ได้รับการเยียวยาที่ควรได้อีก
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าเห็นใจมาก ๆ
ครับ นอกจากเรื่องสาเหตุเรื่องปัญหาความปลอดภัยแล้ว มันยังมีอีกประเด็นที่คนพูดถึงกันเยอะเหมือนกัน คือเรื่องเหมือนกับลางบอกเหตุอะไรทำนองนั้น
อ๋อ ใช่ค่ะ มีมีหลังเกิดเรื่องเนี่ย คนก็ไปขุดคุยเรื่องต่างๆ มาเชื่อมโยงกันเยอะเลย อย่างเช่นเรื่องที่ร้านเพิ่งรีโนเวทใหญ่ไปเมื่อปี ห้าสิบ ทุ่มเงินไปตั้ง สี่สิบ ล้าน ทำร้านคอนเซปต์โบสถ์เก่าผสมโมเดิร์น ใช้ผนังปูนหนาๆ ทึบๆ ซึ่งมันก็ดูต่างจากผับทั่วไปยุคนั้น
แล้วก็เรื่องของตกแต่งใช่ไหมครับ ที่ว่าแปลกๆ มีโลงศพจำลองสีขาว มีไม้กางเขน
ใช่ค่ะ พอเกิดเรื่องขึ้นมา คนก็เลยมองย้อนกลับไปว่า เอ๊ะ มันดูเป็นลางไม่ดีหรือเปล่า
อืม แล้วก็ชื่อปาร์ตี้คืนนั้นอีก Goodbye Santika ถึงจะจัดเพราะร้านจะปิด แต่มันก็ฟังดูนะ
ค่ะ ฟังดูมีความหมายแฝงไปอีก แล้วก็มีซีดีที่ระลึกที่แจกในงาน ปกก็สีดำ วงดนตรีที่เล่นตอนนั้นก็ชื่อวงเบิร์นอีก
แปลว่าเผาไหม้ตรงๆเลย
ใช่ค่ะ หรือแม้แต่ในเว็บของร้านเองก็มีรูปเปลวไฟตกแต่งอยู่เลย
โห มันช่างประจวบเหมาะไปหมดเลยนะครับเนี่ย ยังมีเรื่องอื่นอีกไหมครับที่คนพูดถึง
ก็มีเรื่องการแจกไฟเย็นในที่ปิด ซึ่งก็อันตรายอยู่แล้ว หรือการใช้เอฟเฟกต์ paper chute ที่ยิงกระดาษฟูออกมาเยอะๆ หรือเอฟเฟกต์ไฟบนเวทีที่ที่สุดท้ายก็เป็นต้นเหตุนั่นแหละค่ะ
ครับ เรื่องพวกนี้ก็ถูกเอามาพูดถึงเยอะหลังเกิดเหตุ
ค่ะ ก็อาจจะมองได้ว่ามันเป็น สัญญาณเตือน หรือเป็นองค์ประกอบที่ทำให้เรื่องมันดู สอดคล้องกับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นอย่างน่าแปลกใจ หรืออีกมุมหนึ่งก็คือ คนอาจจะพยายามหาคำอธิบาย หรือหาความหมายอะไรบางอย่างจากเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ
เข้าใจได้ครับ ทีนี้นอกจากเรื่องพวกนี้ มีข้อมูลเบื้องหลังเกี่ยวกับตัวผับเจ้าของที่เรียกว่าเฮียขอด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะเฮียขอหรือคุณวิสุขเศรษฐสวัสดิ์ที่เรียกกันว่าเสี่ยขาวเนี่ยเขาก็ทำธุรกิจมาหลายอย่างนะคะ ก่อนจะมาเปิดซานติก้า ช่วงแรกๆ ผับก็ยังไม่ดังมาก ต้องใช้เอ่อกลยุทธ์หลายอย่างดึงลูกค้าจนหลังๆ เริ่มฮิตในกลุ่มคนมีตังคนดัง ผับก็เลยดังเปรี้ยงขึ้นมา แต่ก็มีมีข่าวลือเหมือนกันนะคะ เรื่องความสัมพันธ์อะไรบางอย่างที่อาจจะทำให้เปิดเกินเวลาได้บ้างอะไรแบบนี้
อ๋อครับ แต่เหมือนช่วงหลังๆก่อนเกิดเหตุเนี่ย ธุรกิจผับก็เริ่มซาซาลงแล้ว
ใช่ค่ะ มีข้อมูลว่าลูกค้าน้อยลง ถึงแม้จะรีโนเวทใหญ่ไปแล้วก็ตาม แล้วก็มีข่าวว่าตัวเฮียขาวเองก็มีแผนจะเลิกทำผับแล้ว จะไปทำรีสอร์ทที่ต่างจังหวัดแทน
อ๋อ การจัดงาน Goodbye สันติกาก็เลยสมเหตุสมผลตามนั้น
ค่ะ ก็สอดคล้องกันพอดี
ครับ พอรู้เบื้องหลังพวกนี้ก็ทำให้เห็นภาพรวมมากขึ้นนะครับ ทีนี้มาถึงเรื่องสำคัญสุดๆ เรื่องความรับผิดชอบทางกฎหมาย สุดท้ายแล้วศาลตัดสินว่าใครต้องรับผิดบ้างครับ
คดีนี้สู้กันนานเลยค่ะ หลายปี ทั้งอาญาทั้งแพ่ง สุดท้ายศาลฎีกาก็พิพากษาคดีอาญา สั่งจำคุก คุณวิสุขเสร็จสวัสดิ์หรือเสี่ยขาวที่เป็นผู้บริหารผับนะคะ สาม ปีไม่รอลงอาญา ข้อหาก็คือประมาททำให้คนอื่นถึงแก่ความตายแล้วก็บาดเจ็บสาหัส
สามปีไม่รอลงอาญา แล้วมีคนอื่นอีกไหมครับที่โดนด้วย
มีค่ะ มีคุณบุญชูเหล่าศรีนาถเป็นกรรมการบริษัทโฟกัสไลท์ที่ติดตั้งระบบเอฟเฟกต์ในร้านนะคะ คนนี้ก็โดนจำคุก สาม ปีไม่รอลงอาญาเหมือนกัน แล้วศาลก็สั่งให้ทั้งสองคนร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายให้ทายาทผู้เสียชีวิตกับคนที่บาดเจ็บด้วย รวมๆก็ ห้า ล้านกว่าบาท
อ๋อ ครับ ส่วนจำเลยคนอื่นรอดไป
ค่ะ คนอื่นศาลยกฟ้องไป
แล้วฝั่งหน่วยงานรัฐล่ะครับ อย่างกทมที่ต้องดูแลเรื่องอาคาร โดนฟ้องด้วยไหมครับ
โดนค่ะ มีผู้เสียหาย สิบสอง คนไปฟ้องศาลปกครองกลาง ว่ากทมละเลยหน้าที่ ไม่ยอมตรวจไม่ยอมควบคุมอาคารสันติกาให้ดี ซึ่งศาลปกครองกลางก็ตัดสินออกมานะคะว่ากทมมีส่วนประมาทเลินเล่อจริง ก็เลยสั่งให้กทมชดใช้ค่าเสียหายให้ผู้ฟ้องประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของที่เขาเรียกไป พร้อมดอกเบี้ย
การที่กทมถูกตัดสินว่าประมาทด้วยนี่ ถือเป็นเรื่องใหญ่เหมือนกันนะครับ เป็นบทเรียนให้หน่วยงานรัฐเลย
แน่นอนค่ะ และผลสำคัญมาก ๆ ที่ตามมาจากเรื่องนี้เลยก็คือ การออกกฎหมายใหม่ที่มาคุมเรื่องความปลอดภัยสถานบริการโดยเฉพาะให้มันเข้มงวดขึ้นเยอะเลย คือกฎกระทรวงกำหนดประเภทและระบบความปลอดภัยของอาคารที่ใช้เพื่อประกอบกิจการเป็นสถานบริการ พศ สองพัน ห้าร้อยห้าสิบห้า
อ๋อ มีกฎหมายใหม่ออกมาเลย กฎกระทรวงปี ห้าสิบห้า นี้มันเปลี่ยนไปยังไงบ้างครับหลัก
หลักๆ เลยคือกำหนดมาตรฐานความปลอดภัยที่ละเอียดขึ้นชัดเจนขึ้นมากๆ ค่ะ อย่างเช่น บันไดหนีไฟต้องมีอย่างน้อยสองทางนะ ต้องกว้างพอสำหรับจำนวนคนสูงสุดนะ ทางออกประตูออกก็ต้องสัมพันธ์กับจำนวนคน แล้วก็พวกโครงสร้างวัสดุตกแต่งต้องใช้ของที่ทนไฟหรือติดไฟยากตามมาตรฐานเลย แล้วก็ต้องมีระบบเตือนภัย ไฟฉุกเฉิน อุปกรณ์ดับเพลิง ทั้งแบบมือถือ ทั้งสปริงเกอร์ ต้องมีให้พอแล้วก็พร้อมใช้งานตลอดเวลา
โอ้โห เรียกได้ว่ายกระดับมาตรฐานครั้งใหญ่เลยนะครับ หลังเหตุการณ์ซันติก้า
ใช่ค่ะ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเลย
แล้วปัจจุบันนี้ล่ะครับ ตรงที่เคยเป็นสันติก้าผับซอยเอกมัย สิบเอ็ด ตอนนี้เป็นอะไรไปแล้วครับ
ตรงนั้นตอนนี้เขาพัฒนาใหม่แล้วค่ะ กลายเป็น community mall ชื่อแอดเอกมัยไปแล้ว
อ๋อ เปลี่ยนไปแล้วเนี่ยครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็เห็นภาพชัดเลยนะครับว่า โศกนาฏกรรมสันติก้าเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากสาเหตุเดียวจริง ๆ แต่มันเป็นเป็นผลจากความผิดพลาดการละเลยหลาย ๆ อย่างมาก ๆ ที่มันซ้อนๆกันอยู่ ทั้งการจัดงานที่อาจจะประมาทไปหน่อย การใช้เอฟเฟกต์ที่เสี่ยง
ค่ะ แล้วก็ปัญหาพื้นฐานมาก ๆ เรื่องตัวอาคาร ระบบความปลอดภัยที่มันบกพร่องเยอะมากจริง
ใช่ครับ ไปจนถึงเรื่องการตรวจสอบการบังคับใช้กฎของเจ้าหน้าที่ที่อาจจะมีช่องว่างอยู่
ๆ ค่ะ ปัจจัยทั้งหมดนี่พอมารวมกันมันก็เลยนำไปสู่ความสูญเสียที่มันใหญ่หลวงเกินกว่าใครจะคิดได้จริง ๆ แล้วก็ทิ้งแผลไว้กับเขากับทั้งคนรอดทั้งครอบครัวผู้เสียชีวิตไปอีกนานเลย อย่างคุณสุภัทรที่เราคุยกัน
ครับ บทเรียนสำคัญที่สุดเลยจริง ๆ ที่เราควรได้จากเรื่องนี้ก็คือ ความสำคัญสูงสุดของความปลอดภัย ไม่ว่าที่ไหน โดยเฉพาะที่มีคนไปรวมกันเยอะ ๆ อย่างสถานบันเทิง ผู้ประกอบการก็ต้องทำตามกฎเป๊ะ ๆ ออกแบบตึกก็ต้องคิดถึงทางหนีไฟก่อนเลย เจ้าหน้าที่รัฐก็ต้องตรวจต้องบังคับใช้กฎหมายจริงจังต่อเนื่อง
ค่ะ แล้วก็อีกส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันคือ คนที่ไปใช้บริการเองด้วยนะคะ การสังเกตสภาพแวดล้อมรอบตัว ทางหนีไฟอยู่ไหน คนแน่นไปไหม การเตรียมตัวรับมือสถานการณ์ฉุกเฉิน มันก็ช่วยได้เยอะเหมือนกันค่ะ
จริงด้วยครับ ทุกคนต้องช่วยกัน สุดท้ายนี้ถึงเราจะมีบทเรียนราคาแพงจากซานติก้าไปแล้ว มีกฎหมายที่เข้มขึ้นแล้ว แต่คำถามที่มันยังน่าคิดต่อก็คือ แล้วเราทุกคนในสังคมจริง ๆ ทั้งคนทำธุรกิจเจ้าหน้าที่หรือคนไปเที่ยวเองเนี่ย ได้เรียนรู้ได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันจริง ๆ แค่ไหน แล้วเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าเรื่องเศร้าๆแบบนี้มันจะไม่เกิดขึ้นซ้ำอีก
อันนี้คงเป็นคำถามที่ฝากให้ทุกคนต้องตระหนัก และเป็นคำถามที่สำคัญอย่างยิ่ง เพราะความปลอดภัยไม่ใช่เรื่องของใครคนใดคนหนึ่ง แต่มันคือความรับผิดชอบของทุกๆคนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในสังคม แม้เรื่องราวจะผ่านไปนานแล้ว แต่มันยังคงทิ้งบาดแผลและบทเรียนให้กับคนไทยทุกคนอยู่จนถึงปัจจุบันนี้ ขอบคุณที่รับฟังมาจนถึงตอนนี้ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆแบบนี้ ช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ